บ้านเราแต่วันนี้เราจะทำแกงเทโพไม่ต้องสนใจแล้ว ใน30 นาที
คานมากเลยว่ะ ต่อไปไปทำนู่นเลยไปตั้งครัวข้างนอกนะถ้าจะไลฟ์อ่ะ
น้ำแบมบูน้ำหมดแล้วเหรอ
หัว ฮะ
อะไรนะคะ
แบมบูน้ำหมดแล้วเหรอ
แบมบูไหน
ยัง หนูจะไม่ให้น้าขายเพิ่มมาให้วันนี้ให้ใช้แค่นี้ไง ก็บอกดีๆนะจะได้หยิบน้อยๆ
ตามพริกแกงก่อนตามพริกแกงก่อน
ใช้แค่นี้
มันวุ่นวายจังเว้ยขวดนี้เฮ้ยอยู่ไม่ได้แล้ว
ไปเลยไปทำข้างนอกนู่นไปเอาเตาแก๊สปิกนิกไปทำข้างนอกไป รำคาญเต็มทีละ
ใจเย็นนะ
อาหารอร่อยมันก็ต้องมีการถกเถียงกันนะครับ ตำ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  ตำพริกแกงก่อน ข่าตะไคร้ กระเทียม ดูที่จะใช้เวลาตำนานไหม
อันนี้ พี่ต่อให้น้านิดนึง น้าอยู่ฝั่งนู้น
พริกตำพริกแกงไม่ได้เอามาไว้นี่มั่งเหรอ จะทำแบบด่วนๆนะ ตำแบบด่วนๆเลย
หนูเอาดินสอหมด
โอ้อะไรมันกระเด็นกระดอนจังเนี่ย <coughs> แกงเทโพครับกับข้าวเช้านี้ อาหารหรูเลยแกงเทโพ มื้อนี้กินหรู เพราะว่าไอ้ ที่หรูเพราะว่าไอ้ อะไรนะผักบุ้งไทยมันแพง <laughs> ผักบุ้งไทยมันแพงใส่กะปิเข้าไป กะปิตาเรือใบโนไม่ใช่ตาเรือใบตาพันท้ายกะปิปลาพันท้ายใส่เท่าหัวนมแม่ยายนะ ใส่เท่าหัวนมแม่ยายใส่ลงไป แล้วก็ตำ มาดูไลฟ์สดทำกับข้าวกัน <laughs> ตำพริกแกงให้แหลกก่อน มันจะช้าตรงตำพริกแกงนี่แหละครับ นะ แกงเทโพหมูสามชั้นไม่มีวันนี้มัว แต่ออกไปวิ่ง เมื่อเช้าออกไปไลฟ์สดพาไปดูบังเกอร์สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ข้างนอกนู่น มาช้า กลับมาตำพริกแกงต่อ เดี๋ยวเราจะใส่พริกแกงแดงผสมลงไปหน่อยนึงมันจะได้ สีแดง มันจะได้แดง เราจะใช้พริกแกงแดงสำเร็จรูปใส่ลงไปด้วยนิดหน่อย นะวันนี้แกงเทโพครับ เราจะทำให้เสร็จภายใน
ไปเอาอีกห่อหนึ่งมาเลยเด็กจะได้ไม่หยิบผิด
30 นาที 30
รู้เอาก็ไปทิ้งให้น้าหน่อยลูกข้างในตรง
เขาอ่านหนังสือกันออกเขารู้อยู่หรอกว่าผักบุ้งไทยผักบุ้งจีนนะ
ในคู่สุดท้าย
ตำโชะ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  คือพริกแกงสำเร็จรูปมันไม่เผ็ดเราต้องตำพริกเพิ่ม ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไป ตำรัวๆ ต้องรีบหน่อย เสียงตำถี่จนครัวจะพังแล้วเนี่ย เดี๋ยว น้ำตาลปึ๊กอยู่ไหน
ที่ส่งกระเทียมให้น้ำหัวน้ำไม่อยากขาย เออถ้ามีอันนั้นเป็น นี่หัวเป็นพริกกี พริกกี
เราจะใส่น้ำตาลปึกหรือน้ำตาลมะพร้าวลงไปตำลงไปด้วยเลย มันจะได้แหลกไว แกงเทโพเราจะแกงใส่ผักบุ้งไทยนะครับผักบุ้งไทย ผักบุ้งไทยส่งมาขายที่ประเทศอังกฤษนี่กำละ3เท่าไหร่วะ จำไม่ได้ อยู่ไหนวะ ผักบุ้งไทย กำละ3 ปอนด์ 90นี่แหละ3 ปอนด์ขึ้นนี่แหละตามก่อน เอาแหลกแล้วแหลกแล้ว มาทีเนี้ยจะปรุงโชว์แล้ว เป็นรายการทำอาหารที่เป็น food battle เราจะแกงโดยใช้กระทะเลยนะครับ มันจะวุ่นวายหน่อย อ้าวกะทิอยู่ไหน กะทิ เราใช้กะทิชาวเกาะ coconut milk เดี๋ยวคุยก่อน กะทิมาแล้วเนี่ย Today gonna show you how no, it's not how gonna show you to cook Thai red curry with Thai morning glory แกงเทโพแกงเทโพ วันนี้จะโชว์แกงเทโพ กะทิมันไอ อากาศมันเย็นกะทิมันเป็น มันจับตัวเป็นก้อนนะ เปิดกะทิเลย ล้างกระทะก่อน Yeah, show to cook red curry, Thai red curry. เอาละ เรามีพริกแกงแล้ว พริกแกงตำเรียบร้อยแล้ว ใส่ข่าตะไคร้ใบ มะกรูดเอ้ยกิ่วมะกรูด กระเทียมใส่กะปิใส่อันเนี้ย ลงไป เดี๋ยว Thai chili paste เราจะทำแบบด่วนๆน้ำมันใส่ลงไป ใส่น้ำมันลงไป ใส่พริกแกงไป เห็นป่ะ ให้ดูสูงๆ It's Thai red curry with morning glory แกงเทโพ เฮ้ย
เอาแซะให้น้าหน่อยแซะให้น้าหน่อย
<laughs> มันจะเสร็จ เดี๋ยวเสร็จไม่ทันเที่ยงเราจะทำให้เสร็จก่อนเที่ยงโจ๊ะ ผัดพริกแกงให้หอมก่อน นะ ใส่น้ำมันใส่ พริกแกงที่เราตำเมื่อกี้ลงไปผัดให้หอม ใช้ไฟแรงเลยเพราะว่าทำบ่อย ทำบ่อยชินแล้ว Yeah stir you Thai red curry with oil, with the oil make it smell then you got smell is good. Put coconut milk ใส่กะทิลงไป ใส่ลงไปเลยไม่ต้องไปสนใจว่าเป็นหัวกะทิหางกะทิ นะเพราะเราทำแบบรีบๆกะทิลงไป หมูสไลด์ pork หมูสไลด์ pork slice หมูหั่น ถ้าใช้หมูสามชั้นจะดีมากเลยแกงเทโพเนี่ย จะได้เพิ่มคอเลสเตอรอล คนอื่นเขาก็ทำงานของเขาไปเราก็ ทำงานของเรา ใส่ลงไปแล้ว ใส่น้ำลงไปเลยไม่ต้องสนใจ ใส่น้ำลงไป ผักบุ้งเราหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผักบุ้งเราหั่นไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะ โอ้มันมีพริกแกงติดอยู่ใส่ลงไปหน่อย
ถ้าหนูชอบกินเอากินเฉยๆก็มีนะเนี่ยอยู่ในรถ
แกงเทโพมันจะเป็นแกงกะทิแบบน้ำๆจะไม่ข้นมันจะไม่ข้นเหมือนแกงพะแนงนะ เราใส่น้ำไปได้ทีนี้เราจะปรุงละ ใส่ เกลือซอสเกลือ เอาใส่ขนอหน่อย ขนอ โอ้รู้สึกว่าหมูมันเยอะไปเฮ้ย ว่าจะใส่หมูนิดเดียว ว่าจะใส่หมูนิดเดียวหมูเยอะไปซะแล้ว น้ำมะขามอยู่ไสวา นี่ แกงเทโพต้องใส่น้ำมะขามนะครับน้ำมะขามเปียกสำเร็จรูปตรา Garden Queen Garden Queen นะเดี๋ยวนี้น้ำมะขามเปียกสำเร็จรูปมีส่งมาขายถึงเมืองนอกเมืองนาแล้ว นะเดี๋ยวเราจะรอให้มัน เดือดนิดนึงแล้วก็จะชิม เราก็จะชิม Hello Hello from UK <laughs> Good morning ได้อยู่ Good morning ได้อยู่ <laughs> from UK <laughs> นะครับแกงเทโพครับแกงเทโพฝรั่งไม่เคยกินฝรั่งรู้จักแต่แกงแดง แกงมัสมั่นแกง เขียวแกงแดงนะทีนี้เราจะแกงเทโพYeah, I gonna show you how to cook. No, it's not how to cook. Gonna show you to cook Thai red curry with Thai morning glory. แกงเทโพต้องใส่ไอ้ ผักบุ้ง นะครับอยู่ประเทศอังกฤษครับอยู่ประเทศอังกฤษ <laughs> เดี๋ยวเราจะ ใส่น้ำปลาหน่อยแล้วกันใส่น้ำปลาหน่อย น่าจะไม่เค็มเท่าไหร่ยังไม่เค็ม ใส่ น้ำมะขามเปียกแกงเทโพใส่น้ำมะขามเปียกนะครับ น้ำตาลเราใส่ไปแล้วเราตำพริกแกงใส่น้ำตาลปึกไปแล้วใส่น้ำตาลตะโหนดน้ำตาลครับ แกงเทโพมันจะออกเปรี้ยวหวานเค็มนะ แกงเทโพออกเปรี้ยวหวานเค็ม วันนี้กินหรูครับกินแกงเทโพผักบุ้งจากประเทศไทยประมาณกรัมละ3 ปอนด์ ลูกค้าเข้าแล้วเหรออ้าวไม่ได้กินข้าวอีกแล้วว่าวันนี้ ชิมให้หน่อย ไม่เปรี้ยวเท่าไหร่ เดี๋ยวให้คนชิมชิมให้หน่อย ให้เขาชิมให้เพราะว่าเราชิมไม่ค่อยรู้เรื่อง พอยังเอาเปรี้ยวอีกไหม ฮะ
พอแล้วเอาหวานอีกนิดเดียว
หวานอีกนิดนึง เขาบอกขอหวานอีกนิดนึง กินให้ของหวานขึ้นไปเลย
นิดเดียวนะอย่าเยอะนะ
ใส่น้ำตาลปึกลงไป ทีนี้เราจะใส่ ผักบุ้งล่ะ ผักบุ้งแกงเทโพต้องใส่ผักบุ้งนะครับ แต่อยู่นี่เขาไม่ค่อยนิยมกินผักบุ้งกัน ใส่แค่นี้พอเดี๋ยวอีกแพ็คหนึ่งเอาไว้ทำเย็นตาโฟ นะ เดี๋ยวระหว่างรอผักบุ้งสดสุก เราจะมาทำข้าวหมูอบกัน <laughs> เอาถาดให้น้าหน่อยถาดอบสเต๊ะ หมูอะไรเนี่ยอะไรมันเยอะแยะไปหมดเลย โอ้หมูกรอบเมื่อคืนทำหมูกรอบไว้เนี่ย ทอดหมูกรอบสวยมากเลยอาทิตย์นี้ กรอบยันแม่ยาย ยันถึงบ้านแม่ยายเลย เดี๋ยวพี่อะฟันหัก เราจะทำหมูกรอบ เฮ้ยหมูกรอบไม่ใช่หมูกรอบหมูอบครับ โอ้ครัวมันเล็กครัวมันเล็กมันไม่ใช่สตูดิโอมันเล็ก มายัง
ยัง
เข้าแล้วเหรอลูกค้า
ยัง
น้าจะทำให้ โอ้ยเสร็จก่อนเที่ยงจริงด้วยแกงเทโพเสร็จก่อนเที่ยงครับใช้เวลา30 นาทีได้แกงหนึ่งอย่างเดี๋ยวจะให้ดูไอ้เนี่ย ข้าวหมูอบข้าวหมูอบแบบจีนเนี่ย หมูอบเนี่ย หมักไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เราหมักไว้ตั้งแต่เมื่อคืน เดี๋ยวเราจะอบมันก่อน ข้าวหมูอบแบบจีน พอดีขาหมู มันหายากไม่ใช่หายากมันอยู่ไกลห้างมันอยู่ไกลวิ่งไปไม่ถึง ก็เลย จะทำข้าวหมูอบจะลองทำข้าวหมูอบขาย ในเมืองมีงาน dance เขาเรียก dance festival dance festival คนจีนจะมาเยอะคนจีนจะมากินผัดผักบุ้งกินข้าวเหนียวมะม่วงร้านนี้ เขาชอบกินข้าวเหนียวมะม่วงเดี๋ยว เราจะอบหมู ใส่ถาดอบ เราจะใส่ถาดอบ This is called Chinese roast pork Chinese roast pork style เราจะทำให้อารมณ์แบบroast dinner แต่ว่าเราจะทำกินกับข้าวเนาะ ทำกินกับข้าว เดี๋ยว ให้ดูเตาอบเลยเดี๋ยวหาว่าโม้เดี๋ยวหาว่าขี้โม้อ่ะให้ดูเตาอบจุดเตาอบโชว์โชว์ เตาอบนะครับนี่เป็นเตาอบเราจะอบหมูก่อน ติดไฟ ติดไฟละ ติดไฟเอาหมูเข้าไป อบไว้อบหมูก่อนที่เราจะมาตุ๋น ปิดฝาไว้ อบไว้สัก30 นาที ข้าวหมูอบมันจะต้องตุ๋นนานหน่อยนะ ต้องตุ๋นนานหน่อยส่วนตัวนี้ แกงเทโพ แกงเทโพเราเสร็จแล้วครับ กินข้าวได้เลยเอากับข้าวอะไรอีกใครจะกินอะไรอีกบอกมาเลย
เข้า
ฮะ มาจองโต๊ะมั้ง เดี๋ยวตักโชว์หน่อยตักโชว์หน่อย แกงเทโพหมูสามชั้น แบบบ้านๆแบบฉบับบ้านๆนะครับทำแบบคนบ้านๆแกงเทโพอ่ะ สมัยอยู่เมืองไทย แม่ก็จะชอบใช้ไปเก็บผักบุ้งใช่ป่ะ ไปเก็บผักบุ้งเก็บนะบ้านติดริมคลองผักบุ้งจะเยอะผักบุ้งจะเยอะก็เอามาแกงเทโพนะแกงเทโพก็จะใส่ เครื่องพริกแกงก็มีข่าตะไคร้ ผิวมะกรูด กระเทียม ตำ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 ให้แหลกใส่พริก ขี้หนูหรือว่าพริกชี้ฟ้าแดงลงไปตำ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 ให้แหลกใส่เกลือใส่กะปิ แล้วก็สูตรนี่คือ ตำ ตำน้ำตาลปึกลงไปด้วยเลยนะ แล้วตักให้ดู เอา เนี่ยครับ แกงเทโพ Thai red curry with morning glory ผักบุ้งแกงเทโพใส่ผักบุ้งไทย ผักบุ้งภาษาอังกฤษเขาเรียก morning glory ผักบุ้งไทยเขาเรียก Thai morning glory ภาษาจีนผักบุ้งเขาเรียก เอ๊ะผักบุ้งเขาเรียกฉอยซัมหรืออุ้งฉอยวะฉอยซัม พูดได้ภาษา หลาย <laughs> ภาษาเนี่ยครับเสร็จแล้วครับแกงเทโพฉบับ เร่งด่วน <laughs> แกงเทโพฉบับเร่งด่วน <laughs> ขอบคุณ ระหว่างรอลูกค้าเดี๋ยวจะทำมันนี้ให้ดู เราจะทำน้ำผัด ซอสผัด อยู่นี่เวลาลูกค้ามาเยอะๆเราจะปรุงแบบเมนวลไม่ได้เราต้องใช้แบบ ปรุงน้ำผัดไว้เรียบร้อยเราจะใช้ น้ำมันหอย1กระป๋อง ซอสปรุงรสฝาเขียว แล้วก็ ซีอิ๊วขาวใส่น้ำตาลใส่คนอลงไป ปรุงเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวหาว่าขี้โม้ นะ สุกแล้วแหละพอแล้วแหละ เปลืองแก๊สเปิดนานเปลืองแก๊ส แล้วเดี๋ยวจะทำให้ดู ทำ น้ำผัดเอาไปผัดขายได้เลยที่เมืองไทย น้ำตาลครึ่งกิโลน้ำมันหอย กระป๋องนี้ประมาณ1กิโลหรือ400เดี๋ยวนะกี่ลิตรนะ หมุนก่อน ตัวนี้เป็นน้ำผัดสูตร ไม่มีสูตรหรอก แต่เราแค่ตวงไอ้เนี่ย เราจะใส่เดี๋ยวเอาหม้อยกหม้อลงมาให้ดูก็ได้ เนี่ย เราใส่น้ำตาลลงไปแล้วน้ำตาลครึ่งกิโล ใส่เยอะเดี๋ยวมันหวานเป็นเบาหวาน ใส่น้ำมันหอยลงไป น้ำ2กระป๋องน้ำมันหอยนะ ถ้าใครจะไปทำกับข้าวขายอ่ะ น้ำ2กระป๋อง ซอสฝาเขียวขวดหนึ่ง ใส่ลงไปฝาเขียว ขนอ2ช้อน ขนอ2ช้อนนะครับ กินข้าวได้เลยนะเด็กๆข้าวเสร็จแล้ว เอาอะไรอีกเปล่า ที่จริงซีอิ๊วขาวขวดหนึ่งแต่ทีเนี้ย เขาส่งมาแต่เป็น อันใหญ่ขวดใหญ่ แล้วใส่ ขวดหนึ่งก็ ประมาณ3กระบวยนี่แหละ 2กระบวยครึ่งอ่ะกะด้วยสายตานะประมาณสายตา2กระบวยครึ่งนะครับ เทลงไปเลย เสร็จแล้วแล้วก็ตั้งน้ำให้เดือด ละลายแป้งมันพอ
ฮะ
ยืด
สุกแล้วใส่ใบมะกรูดยังนี่
เสร็จแล้ว ฮะ
ใส่ใบมะกรูดยัง
ลืมใส่ใบมะกรูด กินตามเอาแล้วกันแค่ใบมะกรูดอ่ะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ